สวัสดีนักเรียน Aj KLUI ทุกคนนะ ที่จะสอบ TGAT ในปี 67 นี้นะครับ เนื่องจากปีที่แล้วมีออก Sin Cos Tan 1 ข้อนะ ใน part ที่เป็นการเปรียบเทียบเชิงปริมาณ สดมก สดมข สดมค แล้วเขาไปเอา Sin Cos Tan แบบมต้น ซึ่งหลายๆคนนะจำได้อยู่แล้วแหละเพราะเราเรียนมาถึงมปลายแล้วเนาะ แต่ก็หลายๆคนก็ลืมไงนั้นพี่ก็จะมาทวนให้นะ เหมือนสอนมต้นใหม่นะ หลักการหา Sin Cos Tan ด้วยมือ อันนี้ไวๆเลยนะ น้องดูเล่นๆได้ ถ้าใครอยากทบทวนซ้ำก็เซฟเก็บเอาไว้นะคลิปนี้นะ ทำไงนะ มีกฎดังนี้นะ 1 เราใช้มือซ้ายนะ ใช้มือซ้าย เพราะคนส่วนใหญ่ในโลกถนัดมือขวา ฉะนั้นเอาหยิบมือซ้ายขึ้นมาหงายขึ้นนะ หงายมือนะลูก สังเกตหงายมือซ้ายนิ้วโป้งจะอยู่ด้านนี้ถูกไหมนะ อันนี้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะ วาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ องศาจะเป็นดังนี้ลูก ส่วนใหญ่ปีที่แล้วเขาถามแค่นี้ใช่ไหม30 องศา 45 องศา 60 องศา แต่มันจะมี0องศากับ 90 องศาด้วยเผื่อไว้นะครับ ก็นิ้วโป้งเป็น 0 นิ้วชี้เป็น 30 นิ้วกลาง 45 นิ้วนาง 60 แล้วก็นิ้วก้อย 90 นะ จำไว้ก่อน องศานิ้วเป็นดังนี้ สูตรของเราคือรูทของนิ้วที่เหลือส่วนด้วย2ไซน์จำไม่ง่ายไซน์ซ้าย ตัวเสียงมันคล้ายกันเนาะไซน์ซ้าย cos มันเสียงเคอะใช่ไหม cos ขวา ไซน์ซ้าย cos ขวา ส่วน tan เนี่ยนะ เราเอาไซน์มาส่วนด้วย cos tan เนี่ยเราเอาไซน์มาส่วนด้วย cos ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ส่วน2เนี่ยจะต้องตัดกัน ถ้าดูแค่นี้จะงง เดี๋ยวพี่จะทำคลิปนิ้วมือให้ดูด้วยนะ อ่ะ ไปดูกัน เอาเรามาดูวิธีการใช้งานจริงนะ หงายมือขึ้นนะ วางมือซ้าย หงายมือขึ้น องศาจำได้ตามเมื่อกี้เนาะ อยากหาไซน์30 เอา 30 ลง ซ้ายคือซ้าย ซ้ายคือนิ้วโป้ง รูทนิ้วเหลือ ส่วนด้วย 2 ก็คือรูท1ส่วน2มีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะครับ ไหนขอไซน์60ซิ เอา 60 ลง ซ้ายคือซ้าย ซ้ายก็จะมี 3 นิ้วเนาะ ก็จะเป็นรูท3ส่วนด้วย2ไซน์90ล่ะไซน์90อ้าว90 ลงก็คือนิ้วก้อยลงนิ้วก้อยพี่ไม่ค่อยลงนะ <laughs> ก็คืออะไรรูท4ส่วนด้วย2มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมเอา cos บ้าง cos บ้าง cos 45เอานิ้วกลางลงรูท2ส่วน2มองจากด้านขวาเนาะ cos คือขวา2นิ้วทางขวามือนะ นี่ก็ไปเล่นเองนะ <laughs> ถ้าอยากได้แทนก็น้องก็มาหารกัน โอเคไหมไม่ยาก อันนี้ทบทวนให้สั้นๆเนาะแค่นี้ละกันครับ